อ่ะทีนี้มาเลยเรื่องราวดีๆอีกเรื่องหนึ่งค่ะทางสถาบันการเงินชุมชนบางวังไทรของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเป็นสถาบันการเงินตัวอย่างระดับประเทศเลยนะไม่ธรรมดาค่ะมีการบริหารงานโดยคนในชุมชนและก็ทำให้มีเงินทุนหมุนเวียนมากกว่า400ล้านบาท
อืม โอ้โห
ล่าสุดค่ะพี่บ่าวอู
อืม
เขาบอกว่านำผลกำไรไปลงทุนสร้างโรงงาน ยางอัดแท่ง
อืม
เพื่อที่จะยกระดับราคาและก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับยางพารารวมไปถึงจ้างคนในชุมชนนี่แหละ
ครับ
สร้างรายได้คนในชุมชนติดตามเรื่องราวดีๆนี่ได้จากสร้างไทยไปด้วยกันค่ะ
อืม ไปชมครับ
โรงงานยางอัดแท่ง STR 5L ขนาดใหญ่ที่เห็นอยู่นี้ไม่ได้เป็นของบริษัทเอกชนที่มีแหล่งทุนในการดำเนินงานแต่เป็นโรงงานที่เกิดจากความสำเร็จในการบริหารงานของชาวบ้านบ้านวังไทรตำบลเขาโรอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชในนามของสถาบันการเงินชุมชนบ้านวังไทรที่แรกเริ่มก่อตั้งเป็นกลุ่มเกษตรกรเงินทุนหมุนเวียนในปี 2544 ก่อนที่ในปี 2548 ได้จัดตั้งเป็นกองทุนหมู่บ้าน จากงบสนับสนุนของรัฐบาล และได้ยกระดับมาเป็นสถาบันการเงินชุมชนบ้านวังไทรในปี 2550 จนถึงปัจจุบัน ซึ่งมีชาวบ้านในตำบลเขาโรและตำบลใกล้เคียงเข้าเป็นสมาชิก 8,526 ราย มีเงินทุนหมุนเวียนกว่า 400 ล้านบาท จากความก้าวหน้าจึงมีการต่อยอดไปสู่การลงทุนสร้างโรงงานผลิตยางอัดแท่ง STR 5L คุณภาพสูงเพื่อรองรับผลผลิตยางพาราในชุมชนที่มีพื้นที่ปลูกกว่า 40,000 ไร่ให้สามารถยกระดับราคาสร้างมูลค่าเพิ่มและสร้างการจ้างงานคนในชุมชนเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบและสร้างความอยู่ดีกินดีอย่างยั่งยืน
ก่อนที่จะมาเป็นโรงงานที่เราเห็นณตรงนี้เราเป็นกองทุนหมู่บ้านก่อน จากกองทุนหมู่บ้านพัฒนาเป็นสถาบันการเงินชุมชน เมื่อพัฒนาเป็นสถาบันการเงินชุมชนมีสมาชิกมากขึ้นมีเงินมากขึ้น ก็มองว่าเงินเหล่านี้น่าจะมาต่อยอดเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพ ก็เลยเป็นที่มาของการสร้างโรงงาน เพราะในพื้นที่ของเรานั้นยังไม่มีโรงงานยางพาราเราต้องส่งให้กับเอกชน แล้วก็ในพื้นที่ของเรานั้นมีเพียบพร้อมสิ่งเหล่านี้อยู่ เพราะในพื้นที่ก็ปลูกยางประมาณสัก 40,000 ไร่ นี่คือเราสร้างงานในพื้นที่ในชุมชนในหมู่บ้านของเราให้มีความมั่นคง เรื่องของยกระดับราคาสินค้า เรื่องของการกระบวนการสร้างงานสร้างอาชีพแบบครบวงจร
สำหรับโรงงานยางอัดแท่ง STR 5L แห่งนี้มีศักยภาพในการรองรับน้ำยางสดได้วันละ 100,000 กิโลกรัม หรือรองรับผลผลิตน้ำยางจากสวนยางพารา 120,000 ไร่ และสามารถผลิตเป็นยางอัดแท่งได้วันละ 30-35 ตัน ซึ่งจะรับซื้อน้ำยางสดจาก 15 จุดรับซื้อน้ำยางในตำบลเขาโรและตำบลอื่นๆของอำเภอทุ่งสง อำเภอทุ่งใหญ่ และอำเภอลำทับของจังหวัดกระบี่ส่งผลให้เกษตรกรชาวสวนยางที่ส่งน้ำยางให้กับ 15 จุดรับซื้อ สามารถจำหน่ายในราคานำตลาด 2-3 บาทต่อกิโลกรัม ทั้งนี้หลังจากโรงงานเริ่มเดินเครื่องการผลิตอย่างไม่เป็นทางการ เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาทำให้มีโรงงานอุตสาหกรรมที่ผลิตสายน้ำเกลือ ผลิตรองเท้าและผลิตชิ้นส่วนที่ต้องใช้ยางคุณภาพดี สั่งซื้อยางอัดแท่งจากโรงงานถึง 800 ตันต่อเดือน
ก็ด้านราคาค่ะก็คือจะสูงกว่าท้องตลาดทั่วไป คือแล้วก็เกษตรกรจะได้ผลประโยชน์จากการราคาที่ดีกว่าค่ะก็คือจะได้ราคาได้จำนวนเงินที่เยอะกว่า ท้องตลาดทั่วไปอะค่ะเพราะถึงมันจะแพงกว่าท้องตลาดทั่วไป2-3 บาทแต่ว่าถ้าเกิดรวมเป็น กิโลหลายๆกิโลมันก็ได้หลายๆบาทอะค่ะอยากให้เกษตรกรรวมกลุ่มกันนะคะแล้วก็รวมน้ำยางกันเป็นปริมาณเยอะๆอะค่ะแล้วก็มาส่งจะได้ปริมาณราคาที่สูงอะค่ะ
จากความสำเร็จของสถาบันการเงินชุมชนบ้านวังไทรในปัจจุบัน ไม่ได้ทำให้องค์กรชุมชนแห่งนี้หยุดพัฒนา โดยขณะนี้ได้ก่อสร้างโรงงานแปรรูปยางอัดแท่ง เป็นยางรัดของที่จะเริ่มผลิตในเดือนพฤษภาคม 2566 ซึ่งจะสามารถเพิ่มมูลค่ายางอัดแท่งได้ถึง 2 เท่าตัว และเพิ่มการจ้างงานคนในชุมชนอีกกว่า 40 อัตรา ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดนครศรีธรรมราช